มาเริ่มเลยครับ
โอเคครับก็อันนี้ก็เป็น line up ที่เราเล่นไปนะครับ เราจะเล่น 4-2-3-1 นะครับจังหวะที่เล่นนะครับส่วนของซาอุก็จะเล่น 4-4-2 นะครับตามระบบนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ run ไปได้เลยนะ
ครับ
ชุดนี้ก็ค่อนข้างลงตัวนะครับลงตัวในการเล่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจังหวะขึ้นเกมของซาอุแล้วก็ให้ดู shape ทีมของ ทีมชาติไทยนะครับจังหวะที่เป็นเกมรับเนี่ยนะครับ จังหวะที่เป็นเกมรับเนี่ยมันจะเป็นจังหวะ 4-1-4-1 นะครับก็คือมีกลางรับอยู่ตัวหนึ่งนะครับโดยที่ทางซาอุ นะครับเขามา ในเกมรุกของเราเนี่ยก็คือโจมตีทางด้านข้างนะครับก็พยายามที่จะโจมตีด้านข้างแล้วก็หาจังหวะที่จะ crossing เข้าไปนะครับส่วนใหญ่ก็จะโจมตีตรงนี้ทำไมเขาถึงโจมตีตรงนี้เพราะว่าเขาเจาะของเราไม่ได้เพราะว่าเราเน้นเรื่อง compact ตรงแดนกลางมากเลยเราจะเห็นว่าผู้เล่นเรามี ผู้เล่นที่หนาแน่นตรงพื้นที่แดนกลางมากนะครับเขาก็เลยไม่สามารถที่จะเจาะได้นะครับ ตามภาพนะครับจะมีตัวที่เป็นตัวกลางรับ
ตรงนี้หยุดไว้ก่อนนะครับ
drop ห้อยลงไปนะครับ แม้มันจะมีเป็นตัวกลางรับรู้สึกว่าน่าจะเป็น ชื่ออะไรแล้วผมลืมชื่อไปแล้ว
ไหนเกมแรกเหรอก็อิรฟานไง
ใช่เกมแรกอีรฟานใช่ผมลืมชื่อไปเป็นกับกัปตันนั่นแหละ
ครับ
เขาก็จะคอยที่จะปัดกวาดหน้าลายคู่ต่อสู้นะครับตรงเนี้ยก็เลยไม่เห็นนะครับส่วนจังหวะที่เป็นเคลื่อนที่เกมรุกของซาอุคือเขาจะใช้ฟูลแบ็กขวาเนี่ยเติมเต็มนะครับแล้วก็เอาวิงเนี่ยปีกเนี่ยเข้าไปด้านในไปรออยู่ตรงพื้นที่ half space จังหวะที่เขาโจมตีก็จะเนี่ยสองตัวเนี่ยครับไม่ยัดให้กับตัวฟูลแบ็กก็อาจจะยัดตรงพื้นที่ half space เพื่อที่จะหาจังหวะ turn บอลแล้วก็ไปเล่นร่วมตรงพื้นที่แดนกลางเข้าทำประตู แต่ concept ง่ายๆของเขาเนี่ย main หลักๆเขาก็คือโจมตีด้านข้างแล้วก็เปิด cross ไป
ซึ่งเขาก็ได้ประตูนะโค้ชแขก
ซึ่งของเรา อะไรนะ
ซึ่งเขาก็ได้ประตูนะไอ้จุดแบบนี้ที่เขาทำใช่ไหม
ใช่ใช่เขาก็ทำซ้ำจนเขาได้ประตูครับ ของเราก็มาตอนช่วง11ช่วง15นาทีแรกเนี่ยเรามาด้วยวินัยเกมรับที่ดีมากเลยครับถ้าดูตาม shape อย่างเงี้ยเห็นภาพไหมครับพื้นที่แบบแทบจะไม่มีจังหวะให้เขาเจาะเลยเขาจะเจาะได้เฉพาะแค่ด้านข้างอย่างเดียวนะครับเราก็จะรอดักตัดตรงพื้นที่ตรงนี้แหละ รอเขาเพิ่มจำนวน นะครับ
อืม ไปเลยครับไปภาพต่อไปเลยนะครับ
โอเคครับ ไปคลิปที่สองเลยครับ
อันนี้เป็นจังหวะเรื่องของเกมรับนะครับที่จะได้เห็นภาพมากขึ้นนะโค้ชแขกทำมาเราก็จะได้รู้ว่าคือทีมมันต้องมี concept ก่อนเนาะทั้งรุกทั้งรับอ่ะนี้ครับจังหวะนี้คืออะไร
อันนี้คลิป จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะ press แดนบนนะครับ ก็ดูช่วง press แดนบนของเราดูนะครับหยุดภาพตรงนี้ไว้ก่อนก็ได้ครับ คือต้องบอกว่าชุดเนี่ยโดดเด่นตรงจังหวะที่เป็น high pressing ครับก็คือกดดันทางกดดันสูงนะครับซึ่งน้องๆเนี่ยคือมีวินัยในเกม รับแล้วก็เกม pressing ได้ดีมากเพราะว่าคือไปเพิ่มจำนวนเราจะเห็นว่าจังหวะที่ ซาอุเนี่ยนะครับ กำลังบิวอัพที่แดนตัวเองอยู่นะครับแต่ดูจำนวนของผู้เล่นของเราเดี๋ยว เรามากกว่าเขาด้วยนะครับพร้อมที่จะเตรียม pressing ได้ตลอดเวลาเลยนะครับตรงนี้ต้องชื่นชม concept ของโค้ชหลักนะครับในการที่จะเล่นเกมรุกแดนบนนะครับ
อืมครับ
ต่อได้เลยครับ นั้นเกมรุกแดนบนเนี่ยคือก็ต้องใช้พลังงานสูงด้วยแล้วก็การยืนชิดระยะเนี่ยมันต้องไม่ห่างไม่ไกลจนเกินไปครับมันต้องพร้อมกันด้วยนะครับ ตรงนี้น้องๆก็ทำกันได้ดีมากนะครับ
อืม
ซึ่งผมว่ามันก็เป็นจากการซ้อมที่ concept ที่โค้ชหลาได้วางเอาไว้เนี่ยนะครับไล่ไปนะครับดูจังหวะที่เขาไล่ลายไปนะครับไล่ลายไประยะในการที่จะ marking ตัวนะครับอย่างตัวปีกเนี่ยนะครับก็รอที่จะ งับเลยเหมือนกำลังรอที่จะขย้ำครับพอบอลออกด้านข้างปุ๊บก็เตรียมที่ต้อง pressing เลย นะ น้องๆจะ ยืนได้แบบ cover พื้นที่กันได้ดีมากคุมพื้นที่กันได้ดีมากจนไม่สามารถที่จะให้
อืม
ซาอุเนี่ยได้เจาะเห็นไหมครับดูจังหวะแต่ละคนนะครับเป็น man man ตลอดเลย marking man man ตลอดเลย นะครับ ซึ่งซาอุก็อึดอัดเหมือนกันนะเจาะเข้าไปที่ หลังเราพื้นที่ด้านสุดท้ายเนี่ยเจาะยากมากนะ เจจะเห็นไหม
อืมครับ
เข้าคู่แล้วเตรียมตัดแล้วเนี่ยแล้วตัดได้บอลแล้วแล้วกลายเป็น transition จากรับเป็นรุกเลยนะครับและรุกต่อเลยข้อดีของเกม pressing สูงก็เนี่ยแหละครับคือว่า ถ้าใช้แลกด้วยพลังงานแต่ถ้าตัดบอลได้เนี่ยก็จะสามารถที่จะเล่นสั้นแล้วก็จบด้วยการยิงที่หน้าประตูเขาได้เลย
อ่า อ่ะไปจังหวะต่อไปเลยครับเอาภาพเอาวนมาสักเอาทีเดียวพอ เดี๋ยวจะได้ไปเพราะว่ามันก็มีหลายจังหวะที่อยากให้เห็นกันเยอะๆนะครับ
จังหวะบิวอัพอันนี้ก็เป็นจังหวะบิวอัพนะครับบิวอัพของทีมชาติไทยนะครับก็เราพยายามที่จะเซตไปนะครับ เราจะเห็นว่าซาอุก็มา 4-2 เหมือนกันเกมเขาก็เป็นเกม pressing สูงเหมือนกันนะครับก็สิ่งสำคัญตรงเนี้ยนะครับก็ต้องดูในจังหวะที่โอเคถ้ามันมีพื้นที่เซนเตอร์อาจจะลากไปพอลากไปก็กินตัวผู้เล่นไปแล้วนะครับเราดูพื้นที่หลังลายด้วยนะครับต้องพยายามดูพื้นที่หลังลายที่จะ ส่องเข้าไปนะครับซึ่งถ้าชุดเนี้ยเราดูจาก2ปีกเกมรุกของเราปีก2ฝั่งครับก็คือมีความเร็วด้วยนะครับ คือเกมที่จะแกะเกม pressing สูงเนี่ยนะครับก็คือต้องพยายามที่จะต้องเซตบอลให้เร็วนะครับแล้วก็บางครั้ง choice สุดท้ายอาจจะดู พื้นที่หลังลายบ้างเพราะว่าจังหวะที่เขา press สูงเนี่ยยังไงทุกตำแหน่งเขาต้องดันสูงอยู่แล้วเพราะนั้นเขาก็จะเสียพื้นที่ แดนหลังเขาอยู่แล้วเพราะนั้นเราต้องหาจังหวะ
ครับ
key ดีๆในการที่จะวางเราก็อาจจะหลุดได้
อืม
เนี่ยอย่างตามภาพที่เห็นอย่างเงี้ย คลิปที่2ก่อนนะ
อันนี้ข้ามป่ะครับ
ใช่ครับเนี่ยอย่างจังหวะที่เขาบิวอัพเนี่ย นะครับของเราบิวอัพนะครับค่อยๆเซตไปซ้ายทีขวาที จนมีพื้นที่นะครับตรงเนี้ยเขาต้อนเราแล้ว เราเริ่มเสียแต่จังหวะเนี้ยถ้าอย่างเงี้ยโจนาธาน turn ดีแล้วก็ลากบอลไปนะครับแต่อาจจะเป็นจังหวะ2ที่วางยาวไปที่หลังลายนะครับมันจะมีพื้นที่อยู่นะครับซึ่งตัวปีกของเราเนี่ยเตรียมพร้อมแล้วผมว่า จังหวะแบบเนี้ยนะครับโค้ชหลักก็น่าจะซ้อมไว้อยู่แล้วแหละ นะครับแต่ด้วยจังหวะถ้าหาจังหวะดีๆก็จะสามารถที่จะ
อืม
หลุดทั้งแผงเขาได้เลย นะครับส่วนของเขาก็พอเมื่อเขาตัดบอลได้เนี่ยเขาก็จะเล่นเนี่ยมี ตรงนี้ต้องระวังให้ดีๆเรื่องการสอดซ้อนนะครับเพราะว่าถ้าเจอกับพวกคู่ต่อสู้ที่เขาเล่น 4-2 แล้วก็มีกองหน้าที่ drop ลงมาเล่นตรงพื้นที่หน้าลายเก่งๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอันตรายให้กับทีมเราได้
อืม
แต่ส่วนซาอุก็จะเล่นประมาณนี้ครับมี drop มาเล่นหน้าลายสุดท้ายก็ออกไปด้านข้างแล้วก็ cross เข้าไปนะครับซึ่งเขาก็ทำซ้ำนะแล้วก็มีความแม่นยำด้วยได้เป็น1ประตู ครับผม
ผ่านนะครับก็ พอได้เห็นหลายคอนเซปต์มาตรงนี้ต่อครับ
อันนี้จังหวะไหนเนี่ย อ๋อจังหวะด้านข้าง
เกมบุกไงแล้วเปลี่ยน
เกมบุกก็พื้นที่ตรงเนี้ยก็เป็นสิ่งที่จะต้องเรื่องของ perception นะครับหรือว่า awareness นะครับก็คือระแวดระวังนะครับตรงพื้นที่หน้ากรอบตรงเนี้ยนะครับเพราะนั้นเราต้องอ่านดักตัดให้ดีๆนะครับตรงนี้ก็หลายครั้งเหมือนกันนะที่ซาอุพยายามยัดไปตรงพื้นที่เนี้ยแล้วก็เข้าทำนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นว่าเชฟในการยืนตำแหน่งในการยืนก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแต่เหลือเรื่องการ อ่านจังหวะให้ดีๆนะครับในการที่ตัดบอลตรงพื้นที่นี้นะครับ เพราะมันเป็นจุดสำคัญอยู่แล้วนะครับยังไงบอลต้องไปถึงตรงนี้นะครับต้องพยายามอ่านและตัดบอลให้ดี
อืม อ่ะไปต่อเลยครับ
ครับ อันนี้น่าจะเป็นลูกที่เราขึ้นนำนะใช่
ใช่ครับ
ดูการ awareness ครับคือการระแวดระวังการที่เตรียมพร้อมของธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับตรงนี้จะเป็นเรดาร์ในการที่เขาอ่านเกมครับเขาหันมองจะดูเขาหันประมาณ 3-4 ครั้งด้วยซ้ำนะครับในการที่จะเขาอ่านดักตัดเกมนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็น character ที่ดีของสำหรับน้องต้นนะครับ ในการอ่านที่ดักตัดนะครับ ซึ่งเขาก็พยายามล่อให้ไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะแล้วเขาก็ดักตัดอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ดูระยะในการที่เขา marking นะครับแล้วเขาหาจังหวะดักตัดให้ดีนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เซอร์ไพรส์มากนะครับผู้เล่นเขาเป็นผู้เล่นน่าจะเป็นลูกครึ่งแอฟริกันหรือเปล่า ใช่ไหมน่าจะเป็นลูกครึ่งแอฟริกันหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าเท่าที่ดูก็คือฮาริดูไม่แน่ใจถามอย่างนี้ตายกันหมดเลยทั้งวงเลยตอนนี้อ๋อลอกกักเลยนะ
ครับ ไม่แต่ก็เขาผิวสีไงเราก็นึกว่าเขาแบบเป็นแอฟริกันไงน่าจะลูกครึ่งแอฟริกันน่ะแล้วคิดดู
เออ หาแทบตาย
เราคนไทยอ่ะธีรศักดิ์เผยพิมายอ่ะคือ individual แล้วก็ความแข็งแกร่งของ
อืม ไอพวกนี้ชอบเลยนะ
น้องต้นเนี่ยดูดิ ตรงเนี้ยต้องแบบ ต้องชื่นชมนะ
อืม
เราหานักเตะแบบเนี้ย ยากมากนะแบบความแข็งแกร่งดูดิ ลากบิดแบบหนีเหลี่ยมเข้าไปได้อะ
ครับ
และใช้ความแข็งแกร่งอ่ะคือน้องก็ชื่นชมว่าคือเป็นนักเตะอนาคตด้วย
อืม
โอเคไหม
โอเคเลยครับอันนี้น่าจะเห็นภาพโดยรวมเนาะ มีช็อตไหนครับใส่มีอีก
อันนี้ก็เป็นจังหวะที่เราเสียจังหวะอะไรเนาะเสียจังหวะจากพื้นที่ด้านกลางแล้วก็โดนเขาเล่นเร็วแล้วก็เสียพื้นที่ด้านข้างนะครับ การคือจุดอ่อนของเกม compact นะครับเรา ก็ จะเสียระยะในการที่จะ mark ประกบทางด้านข้างนะครับสิ่งสำคัญก็คือการอ่านจังหวะที่รวดเร็วครับ มันต้องพยายามที่ต้องอ่านจังหวะไปพร้อมกับบอลเลยนะครับลูกนี้เราเสียประตูจากลูก crossing เพราะนั้นสิ่งสำคัญก็คือ เหตุการณ์แรกคือต้องอ่านระยะในการที่เราอ่านระดับตัดในการที่จะบล็อกการ crossing ให้ได้นะครับเราก็ต้องอ่านระยะที่ว่ามันสามารถที่จะจังหวะที่เขาเตะไปให้กับตัวด้านข้างเราวิ่งไปทันพร้อมไหมนะครับแต่นี้ก็เป็นจุดเกิดเหตุแรกนะครับจุดเกิดเหตุ2ก็คือมาดูเรื่องของเมื่อเขา cross ไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะยืนตำแหน่งในการที่จะ mark ตัวได้ไหมนะครับจังหวะตรงนี้ก็เขาโฉบมาพอดีนะครับบวกกับความแม่นยำเขาด้วยนะครับตรงนี้ก็ต้องชื่นชมเรื่องของคุณภาพในการ cross ของเขาด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งถามว่าโจนาธาน marking ดีไหม ก็ถือว่า marking ดีพอสมควรนะครับตรงนี้ก็ความ ด้วยคุณภาพของลูกคอร์สเขาด้วยนะครับ
ครับเปิดแม่นตกหัวเลย
จะบอ กว่าโจนาธาน mark ไม่ดีไม่ใช่ นะครับแต่เรื่องของคุณภาพในการ cross เขาดีด้วย
อืม
มันก็มีสองอย่างนะครับในการยับยั้งพวกลูก crossing เนี่ยก็คือต้องยับยั้งเรื่องจุดเกิดเหตุก่อนนะครับเข้าไปบล็อกลูก cross ได้ไหมแต่พอหลังเกิดเหตุเราก็ต้องมาดูการจัดการของแผงหลังว่า mark ตัวประกบชิดไหมอะไรเงี้ยครับ
อ่า
โอเคครับ
อ่ะต่อเลยครับ
ต่อเลย ลูกนี้ก็เป็นลูกที่เราเสียประตูนะ
ครับ
เสียประตูขึ้นนำนะครับซึ่งการ mark ตัวก็ถือว่าดีแหละครับแต่คือลูกนี้มัน offside ก็จะให้ดูว่ามัน offside
อ่าก็เท่านั้นเองใช่ไหม
ให้ดูว่ามัน offside ถ้ามี VAR ก็ไม่เข้า นะครับ เพราะว่าถ้าเขาไม่ offside เนี่ยเราก็สามารถที่จะตามคู่ประกบได้แหละแต่นี้เขาออกตัวไปก่อน
อืม
นะครับแต่สิ่งสำคัญก็ในการที่จะป้องกันพวกลูก set play เนี่ยคือก็ต้องมีสมาธิแล้วก็ปฏิกิริยาต้องรวดเร็วนะครับแล้วก็ประกบชิดเขาเลย นะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเสียลูกประมาณนี้นะสมาธิส่วนใหญ่ ชุดใหญ่ก็โดนลูกประมาณนี้แหละใช่ลูกเกมกับ
ใช่
UAE อ่ะ
ครับ
ไปดูช็อตต่อไปเลย
โอเค
อันนี้น่าจะเป็นลูกเสมอไหม
น่าจะยังนะ
มันจะมีช็อตอ๋อนี่ช็อตก่อนหน้า
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีครับเรื่องของ reaction นะครับของทีมชุดเนี่ยนะครับ จากรุกแล้วกลายเป็นรับจากแบบจังหวะ reaction นะครับเสียบอลปุ๊บเนี่ยเขาเตรียมที่จะแย่งไล่เลยนะครับเราก็จะเห็นดู บอลมันเหมือนเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเหมือนเป็นแม่เหล็กอ่ะ นะทุกคนพยายามที่จะลุมเอาบอลกลับขึ้นมา ถึงไม่ได้แต่ก็มี reaction แบบเนี้ยนะครับถ้าทำบ่อยๆมันก็เป็นนิสัยนะครับแต่ลูกนี้ต้องชื่นชมจังหวะเขาด้วยก็คือเขา first touch ดีเนาะคือเขาแกะออกไปได้เลย
ครับ
แล้วก็จังหวะนี้ก็ต้องดูเรื่องของการ ตามตัวประกบนะครับ เรื่องของการสอดซ้อนที่ดีนะครับเพราะถ้าเจอทีมระดับสูงๆแบบเนี้ยนะครับก็จะเจอแบบ ลูกที่มันเขาเล่นลูกหลังลายเก่งพวกเจอทีมยุโรปเจอทีมตะวันออกกลางเนี่ยเขาเล่นพวกลูก killer pass อะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญของการ หยุดลูกพวกเนี้ยนะครับหนึ่งก็ต้องเข้าไปชิดบอลนะครับสองในตัวที่2 3 4เนี่ยก็ต้องสอดซ้อนคุมพื้นที่ให้ดี
อืม
ครับผม แต่ต้องชื่นชมชุดนี้เพราะว่าเรื่องของพวก reaction เนี่ยดีมาก นะครับทุกคนเสียบอลแล้วพร้อมที่จะ แย่งบอลกลับคืนมาอย่างรวดเร็วนะครับ
ต้องทีละรอบนะครับ
ซึ่งมันก็เป็น concept ใช่มันเป็น concept ของเทรนด์ฟุตบอลสมัยใหม่อยู่แล้วอะนะครับ เนี่ย นะครับทุกคนรุมมาแหละแต่ลูกนี้เขาก็ต้องชื่นชมเขาด้วยเขา first touch ดีอ่ะหลุดไปหมดเลย4 คน และตัวนี้จังหวะเข้าไม่ทันพอดีนะครับเนี่ย ลูกพวกเนี้ยนะครับมันต้องดูเรื่องของการสอดซ้อนให้ดีนะครับอย่าให้มีช่องในการที่เขาจะให้ แทงหลังลายได้นะครับ ซึ่งถ้าไปเจอทีมในยุโรปหรือว่า ทีมใน top ของเอเชียก็จะเจอลูกอย่างเงี้ยบ่อยๆนะครับเราต้องพยายามที่ต้องฝึกเรื่องการป้องกันลูกนี้เยอะๆ
ต่อเลยครับจริงเอาทีละรอบก็พอครับไม่งั้นมันจะเยอะมากครับหลายจังหวะ
สุดท้ายน่าจะเป็นลูกนี้ลูกที่เราได้นะครับ
ครับ
ก็อันนี้ไม่ต้องบอกอะไรเลยครับคือเรื่องของคุณภาพเลย เรื่องของคุณภาพแล้วก็ถ้ามองถึงเรื่องของ Thailand Way เนาะคือ เล่นแบบ mentality อ่ะไม่ยอมแพ้จนถึง 90 นาทีสุดท้ายอ่ะ คือทุกคนแบบ
อืม
สู้อ่ะทุกคนแบบสู้ตรงนี้ต้องยอมรับว่าเจนชุดเนี้ยดีมากนะครับเจนชุดนี้ดีมากเรื่องของแบบ ความกระหายในชัยชนะนะครับ เราก็ต้องพยายามปลูกฝังนั่นแหละตั้งแต่เยาวชนนี่แหละ
อันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยเห็นนะกับฟุตบอลไทย คือมันไม่ค่อยมีความต่อเนื่องเรื่องแบบความกระหายอะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ย พอมันได้กลิ่นอายมาเนี่ยก็ยังพอเห็นทิศทางว่า ถือว่ามันสู้แบบเต็มที่แน่นอนอ่ะมันเห็นชัดอ่ะนี่ขนาดเกมอุ่นเครื่องนะ
ครับ
ทำได้ขนาดนี้
คือเหมือนว่าขอให้รู้ว่าได้สู้อ่ะ แพ้ยังไงก็ขอให้รู้ว่าได้สู้อ่ะสมมติถ้าแพ้ถ้าเราเจอกับทีมที่มันแบบแข็งแกร่งเราก็ต้องแบบ ต้องเล่นให้เต็มที่
ครับ อ่ะเอาชุดใหญ่แล้วเหรอ
ภาพอื่นไม่มีนี่น่าจะชุดใหญ่เหลือแค่ชุดใหญ่ครับ
อ้าวอ๋อชุดใหญ่ใช่ไหมโอเคงั้นอ่ะเข้าชุดใหญ่เลยชุดใหญ่เกมล่าสุดอย่างเดียวใช่ไหมโค้ชแขก
ใช่พอดีทำไม่ทันนะเนี่ย
โอเค
<laughs> กราฟิกหมดพอดี
มา โอเค
กราฟิกขาดตอนพอดี
ครับ
อันนี้ให้ทำให้เห็นว่าจังหวะขึ้นเกมอ่ะคือของเรา2เกมเราเจอกับคู่แข่งที่เล่นคล้ายๆกันเลยนะไม่ว่าจะเป็นในซีเรียกับเนี่ย
ลูกนี้กฤษดามง
กับ
ยูอี
UAE อ่ะนะครับก็คือเขารอรับแล้วโต้เรานะ เดี๋ยวยืดภาพ ตะเกียบ ภาพกราฟิกที่ผมทำตะเกียบ
เดี๋ยวต้องหยุดนะครับเวลาขึ้นกราฟิกต้องหยุดค้างหน่อยไม่ทันครับโอเค
ลองค้างเอาไว้ให้หน่อย เนี่ยครับอันเนี้ย จังหวะเนี้ยนะครับ จังหวะที่เรา ขึ้นเกมอะครับขึงเกมบิวอัพเนี่ยก็จะเห็นว่าเนี่ยธีราทรจะหุบเข้ามาเป็นเหมือนรูป diamond เห็นไหม ก็จะมี4คนเนี่ยคอยลิงก์บอลก็คือทอมเบียกฤษดา แล้วก็วีระเทพแล้วก็ธีราทรนะครับส่วนข้างบนเนี่ยจะดันขึ้นไปเลยเพื่อให้มันมี choice ในการเล่นเยอะนะครับการเล่นตรงพื้นที่หน้าลายเนี่ยสำคัญเลยนะครับของทีมชุดเนี้ยนะครับ ถ้าถามในส่วนมุมมองผมว่าเล่นดีนะครับเล่นดีอยู่ยังเล่นดีอยู่แต่เหลือแค่ตรงพื้นที่สุดท้ายเนี่ยแหละที่เรายังจบไม่ได้แค่นั้นจังหวะที่เราขึ้นไป set up เนี่ย ดีแต่เหลือแค่เรื่องของ final area เนี่ยก็คือพื้นที่สุดท้ายอ่ะเรายังจบไม่ดีนะครับก็จะเห็นว่าทั้งมิเคลสันนะครับก็จะถึงด้านข้างเลยนะครับโดยที่จะใช้เจเนี่ยคือขึ้นไปดันสุดเลยเหมือนเป็นกองหน้า2ตัวเลยแล้วก็
ครับ
สุพนัทเนี่ยก็จะยืนระหว่างแบ็กกับเซนเตอร์เป็นจังหวะยืนตรงเนี้ยเพื่อกักคู่ต่อสู้นะครับกักพื้นที่เอาไว้นะครับถ้าถามว่าจังหวะเนี้ยถ้าคู่ต่อสู้เขาตามสุพนัทเนี่ยมิเคลสันก็ว่างแล้วก็ใครที่มีบอลตรงกลางเนี่ยก็อาจจะแบบว่าเฉาะไปข้างหลังลายได้นะครับ โดยที่ทางด้านซ้ายอ่ะคือใช้ธีราทรเนี่ยบุกเข้ามาเล่นตรงกลางเนี่ยแต่ก็ใช้ทางด้านสุภโชคเนี่ยทางออกเหมือนเป็นปีกแบบรอจังหวะที่บอลได้มาแล้วก็หาตัวเล่นร่วมด้านข้างอะไรประมาณนี้
อืม ครับ
แต่ก็ต้องชื่นชมจังหวะของแดนกลางเราอย่างเงี้ยอย่างทิติพันธ์อย่างเงี้ยนะครับพอจังหวะอย่างเงี้ยนะครับ 4-5 คนข้างบนเนี่ยกักคนเอาไว้แล้วเนี่ยเขาอ่ะเป็นตัวจุดสำคัญเลยในการที่จะต้องวิ่งพุ่งไปตรงพื้นที่ half space หรือว่าตรงพื้นที่หน้าลายหรือตรงพื้นที่หลังลายนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเห็นภาพต่อไปนะครับ
อ่ะไปดูครับ
พอหลังจากตรงนี้ ครับ แล้วเราจะเห็นซัดเซตไปเซตมานะครับคู่ต่อสู้ back four นะครับ UAE เนี่ยโดนกักมาหมดแล้วเพราะว่าเราขึ้นไป5ตัวเนี่ยจะมีตัวสอดเข้าไป นะครับถ้าเราทำอย่างเงี้ยบ่อยๆนะก็อันตรายนะ
อืม
อันนี้คือข้อดีของการที่เรา set up แล้วก็หาพื้นที่ในการเจาะ นะครับเราจะเห็นได้เลย นะ ที่เราไปเติมจำนวนผู้เล่นไว้เนี่ยเพราะว่าเพื่อที่จะไปดึงไม่ให้เขา marking ตรงพื้นที่หน้าลายนะมันก็เลยเห็นเป็นช่องที่สามารถที่จะให้กองกลางเราเนี่ยสามารถพุ่งไปได้ เห็นไหมฮะ เราขึ้นไปขึงเขาไว้แล้ว
อ้าวอันนี้คือภาพเดิมเนี่ยเอาทีเดียวครับเราจะได้ไม่ซ้ำไป
ใช่ อันสุดท้ายก็เป็นจังหวะอันนี้ก็ต้อง ชื่นชมอีกอันหนึ่งก็คือจังหวะพวก reaction เนี่ยตรงจังหวะที่เรา press เขาเนี่ยเราก็ลุมเห็นไหม แล้วก็กลับคืนมาเล่นได้อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ภาพไม่มีภาพกราฟิกเพราะว่าทำไม่ทัน
อืม
แต่ก็ให้เห็นเดี๋ยวผมบอกหยุดแล้วหยุดนะครับเนี่ยจังหวะนี้นะ เนี่ยเราจะเห็นว่าคู่ต่อสู้ เราก็เพิ่มจำนวนในการที่จะแย่งบอลเนี่ยครับหยุดได้เลยครับ
หยุด
นะครับพื้นที่ตรงเนี้ยตรงแดนกลางเราพยายามลุมตัดบอล4คนอ่ะ4-2 4-3ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ตัดแล้วก็แย่งบอลแล้วก็เป็น transition จากรับเป็นรุกได้เลย
ครับ
นะครับรุกต่อได้เลยสุภชัยก็เกือบมีช่องในการเกือบมีจังหวะในการยิง เห็นไหม ก็เป็นคอนเซ็ปต์ตรงประมาณนี้นะครับ
ก็น่าจะ
สิ่งของ
ครบถ้วนอันนี้เรากลับมาคุยกันต่อจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราพูดถึงพื้นที่สุดท้ายเลยเนี่ยมันก็เป็นปัญหาต่อเนื่องมาตั้งนานก็เดี๋ยวเอาสถิติมาให้ดูนะครับ
ครับ
ที่มาโน่ทำเจอกับ4ทีมที่ถือว่า
ครับ
ranking เหนือกว่านะตอนนี้นะครับตั้งแต่เขามารับงานคุมทีมเนี่ย คือมันก็ค่อนข้าง เห็นชัดนะครับว่า ด้วยคุณภาพผู้เล่นดีกว่าเพราะตอนนี้แต่ละชุดมันก็แตกต่างกันมันก็ขาดนู่นขาดนี่นะครับไม่ได้ครบแต่พอมันมา full team เนี่ย ซึ่งขาดธีรศิลป์กับสารัตเนี่ย เห็นแล้วว่าทิศทางทีมมันยังไปได้แต่มันจะขาดเรื่องของการจบสกอร์เอาแต่เกมแรกเนี่ยกับบาเรนเนี่ย โอกาส ดูคู่ขี้สูสีอันนี้พอเข้าใจได้ตอนนั้นเหมือนก็ยังเพิ่งเจอนะครับก็ ดูวิธีการแล้วอาจจะยังไม่ถึงขนาด ดูว่าเฮ้ยจะต้องใช้แบบไหนถึงจะสามารถกดเขาอยู่ซึ่งผมว่าบาเรนก็ไม่ได้เหนือกว่าไทยมากเท่าไหร่จริงก็เป็นเกรดกับพวก
ครับ
UAE นี่แหละนะครับเกรดเดียวกันแต่ว่า ของไทยเราตอนนั้นอาจจะไม่ได้มีตัวรุกเต็ม steam ขนาดนี้แต่มีธีรศิลป์ค้ำข้างบนอยู่ โอกาสยิงก็เลยสูสีหน่อยนะครับส่วนเกมกับอุซเบย์เนี่ย เกมนั้นผมเป็นโค้ชแขกนะมีโอกาสได้ทำจริงๆเราคุยกัน2เกมนี้ทั้งคู่เลยตอนที่เราทำวิเคราะห์หลังเกมเนี่ย
ครับ
คือเรื่องของการครองบอลเนี่ย2เกมนี้สังเกตได้ว่ามันจะสูสีนะครับมีจังหวะของใครของมันแต่ว่า นัดนั้นกับอุซเบย์เนี่ยคือครบเครื่องกว่าแล้วก็เหมือนกับเราเปลี่ยนตัวเราฆ่าตัวตายไปด้วยเพราะว่า พอบอลเราตามหลังเนี่ยเราเปลี่ยนตัวผู้เล่นคือเหมือนกับเราไม่วัดอะไรแล้ว กลายว่าเราเปลี่ยนให้ผู้เล่นใหม่ๆลงไปเลยไม่โดนเพิ่มก็ดีแล้ว
เปลี่ยนเพื่ อให้โอกาส
ใช่
เปลี่ยนเพื่อให้โอกาส
มันก็เลยกลายเป็นเกมที่ถูกมองว่าเฮ้ยมีโอกาสจะเจอกับ ชาติที่เป็นชาติชั้นนำที่อยู่ในกลุ่มที่ อันเนี้ยเข้าแน่ๆ12 ทีมอยู่ในกลุ่มแบบ กลุ่ม8ทีมเนี่ยมีอุซเบย์แน่ๆ กลายว่าเราไม่ได้วัดกับเขาเต็มๆซึ่งเขามีผู้เล่นมา ที่น่าสนใจที่เกือบจะ full team เลยนะของทางอุซเบย์ตอนนั้นพอมาซีเรียกับทาง UAE เนี่ยรูปแบบเราชัดว่า มาโน่ชัดเจนแล้วต้องการครองบอลบุกเข้าใส่ แต่มันกลายว่าไปตายในพื้นที่สุดท้ายอย่างที่โค้ชแขกบอกก็หลังจากนี้ถ้าฟุตบอล มันตันนะทำยังไงครับโค้ชแขกเพราะว่าผมว่าทุกคนก็เจอนะไม่ใช่แค่มาโน่หรอก ตันในพื้นที่สุดท้ายอ่ะ
ก็ ถ้าพูดถึงเนี่ยคืออันนี้แบบผมแบ่งเป็นง่ายๆนะฟุตบอลน่ะสามแดนก็คือแดนหลังแดนกลางแล้วก็แดนสุดท้ายแดนหน้าถูกไหมครับแดนหลังแดนกลางอ่ะเราทำดีแล้ว มันเหลือแค่ตรงพื้นที่สุดท้ายเนี่ยถ้าถามว่าพื้นที่สุดท้ายเนี่ยเราจะต้องไปเพิ่มอะไรบ้างไม่ใช่ว่าไปแก้ไขนะคือแบบถ้าจะเพิ่มก็คือมันต้องดูในเรื่องของ pass สุดท้ายหรือว่า last pass อ่ะ
อืม
เราจะเจาะเข้าไปยังไงไหมเราจะเจาะตรงไหนพื้นที่ตรงไหนที่เราเห็นของเขาว่ามันเป็นจุดอ่อน และเราทำซ้ำตรงนั้นและสิ่งสำคัญก็คือก็ต้องกล้าได้กล้าเสี่ยงด้วยแหละ จังหวะในการเล่นตรงเนี้ยมันก็ต้องกล้าได้กล้าเสี่ยง
อืม ครับ
ของนักเตะด้วยนะครับแต่ถามว่าปัจจัยในแต่ละเกมอ่ะมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วอ่ะ
เออ
นะครับมันก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตรงนั้นด้วยนะครับว่าเขาเล่นได้ไหมแต่ถ้าทำซ้ำบ่อยๆอย่างเงี้ยถ้ามันมี
อืม
concept อ่ะ concept หรือว่า pattern ของทีมอ่ะ ว่าเราจะเจาะเขาตรงเนี้ยยังไงแล้วทำซ้ำบ่อยๆยังไงมันก็ต้องมีประสิทธิภาพ
แต่เข้าใจ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเมสซี่เรารู้แล้วเลี้ยงตัดในแล้วก็ยิง ก็ถามเนี่ย เราก็ยับยั้งเขาแต่มันยับยั้งไม่ได้เนาะก็จะเห็นว่าเขาก็เลี้ยงอย่างเงี้ยได้ตลอดคือเขาก็ทำให้มันมีประสิทธิภาพบ่อยๆคือถ้าพูดถึงจะต้องแก้ไงจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องแก้ด้วยแค่ทำให้มันแบบว่า
อืม
เขาเรียกอะไร คุณภาพให้มันมีประสิทธิภาพ เขารู้อยู่แล้วว่าเรา
อ่าอ่า
crossing อย่างเงี้ยแต่ถ้าเรา crossing แม่นแล้วเขาจะยับยั้งเราได้ไหม
อ่า มันก็กลับไปเรื่องเดิมแหละโค้ชแขกกลับไปที่เรื่องที่บอกว่าโอกาสตอนนี้มันมีแล้วเนี่ย25กับ23ครั้งเนี่ย
คือเหมือน pattern
มันโอเคมากกับการเจอทีมระดับนี้แต่ว่าพอเปลี่ยนมาเป็นยิงเข้ากรอบเนี่ยมันน้อยกันแบบอัตราส่วนมันไม่ใช่ครึ่งครึ่งอันนั้นไม่ว่ากันขอเพียงแค่ไอ้ที่มันเข้ากรอบเนี่ยให้มันเข้าไปบ้างเนี่ยมันก็ยังไม่เกิดเราก็เลยมานั่งพูดคุยกันวิเคราะห์ว่ามันเป็นไปได้ไหมที่อย่างที่โค้ชแขกบอกเลยว่าไอ้ซ้อมที่ทำให้ชินในพื้นที่สำคัญเนี่ยมันก็ต้องดูด้วยว่าคือโค้ชก็ต้องมองเกมออกว่าคู่แข่งเขามีแผลตรงไหนอะจากการดูเกมหน้างานอะแล้วถึงจะไปบอกว่าเฮ้ย
ครับ ประมาณ
ย้ำตรงนี้เลยย้ำอย่างเดียวเลยย้ำอย่างเดียวไอ้ที่ซ้อมมา 4-5 แบบอะย้ำตรงนี้อย่างเดียวเลยแล้วเดี๋ยวมันจะได้แต่มันกลายว่า
ครับ
เกมที่ผ่านมา2นัดเนี่ยเราก็ perfect ในเรื่องของการเล่นทั่วสนามนะแต่มันกลายว่าอาจจะไม่ได้ไปเข้าจุดในช่วงที่เขารับพลาดไงถูกไหม
ครับ ใช่ใช่ครับ
อืม
ก็เป็นแค่จังหวะที่มันแบบว่า เขา เขาผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแล้วเราคอยไปช่วงชิงได้แต่ถ้าทำไปอย่างเงี้ยบ่อยๆมันก็อาจจะได้หลายจังหวะ แล้วก็อาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ในการเข้าก็ได้
ครับอืมใช่ใช่ นะครับก็แลกเปลี่ยนคุยกัน